สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะวันนี้เป็นวันทำการวันสุดท้ายแล้วเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายๆคนด้วยพอวันทำงานวันสุดท้ายหลายคนบอกว่าโอ้โหหมดพลังค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามรายการของเราเพราะเราสามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับคุณได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ค่ะเที่ยวไทยรับพลังบวกกับดร.คฑาชินบัญชรวันนี้ดร.คฑาจะพาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนแล้วเสริมพลังบวกให้กับเราแบบเต็มๆติดตามไปพร้อมๆกันค่ะในช่วงเที่ยวไทยรับพลังบวกกับดร.คฑาชินบัญชร
นครพนม เมืองแห่งความสุข สืบสานตำนานศรีโคตรบูรณ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สวยที่สุด งดงามที่สุด เที่ยวรับพลังบวกสองฝั่งโขงที่สุดแห่งแดนอีสาน พระธาตุพนมล้ำค่าพญาศรีสัตตนาคาคุ้มภัย แดนดินถิ่นใดศรัทธาล้นหลาม ทุกแคว้นแดนอีสานทั่วทั้งเขตคาม วัดวาอาราม ศักดิ์สิทธิ์รวมใจ คักหลาย ไทยกวน เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังจากธาตุน้ำ ที่จังหวัดนครพนม
นายแพทย์วันชาติสุพัฒน์จตุรัสผู้อำนวยการสำนักงานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ให้สัมภาษณ์ภายหลังการแถลงข่าวกระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้าคนรุ่นใหม่รู้ทันกลยุทธ์ในงานประชุมวิชาการบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยย้ำว่าไม่ควรมีผู้เกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่ร่วมเป็นกรรมาธิการวิสามัญหรือที่ปรึกษาพิจารณานโยบายควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสภาพร้อมเผยว่าได้มีการออกข้อบังคับไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจบุหรี่เข้าร่วมกรรมการหรือกิจการใดๆที่เกี่ยวกับการควบคุมยาสูบในอนาคตขณะเดียวกันเครือข่ายได้ร่วมผลักดันโครงการบ้านปลอดบุหรี่คลินิกเลิกบุหรี่และรวบรวมรายชื่อประชาชนกว่า หกแสน ชื่อยื่นข้อเสนอคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าต่อรัฐสภาโดยเรียกร้องให้ภาครัฐจริงจังกับการบังคับใช้กฎหมายห้ามนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อปกป้องเยาวชนไทย
ความจริงแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีกฎหมายที่ดีมากๆคือพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์ยาสูบ นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในนั้นมีข้อบังคับมีข้อกำหนดมีข้อป้องกันครบถ้วนแต่ในการบังคับใช้เนี่ยยังอ่อนครับเพราะฉะนั้นทางพวกเราเองซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติอยู่หน้างาน นะครับก็มีความเป็นห่วงก็อยากจะฝากเรียนทางรัฐบาล นะครับว่า เราลดได้ในแง่ของอุปสงค์ นะครับคือดีมานด์ เราช่วยให้การศึกษาเราช่วยให้ความรู้นะครับเราช่วยในการรักษา แต่ ในการที่จะลด อุปทาน นะครับก็คือ supply เราไม่มีอำนาจในการที่ไปทำตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทางรัฐบาลทางรัฐสภาทางผู้มีอำนาจในการออกกฎหมาย นะครับให้ช่วยกันดูแลไม่ให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาขาย โดยเสรีในประเทศ นะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปโดยเสรีแล้วเนี่ยต่อให้เราไปลด ดีมานด์ยังไงเขายังเห็นขายอยู่คอนโด ยังอยู่ข้างๆโรงเรียนยังขายอยู่ในชุมชนยังขายอยู่ในมหาวิทยาลัยมันเข้าถึงได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันให้ได้ประโยชน์และ สูงสุดนะครับที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดก็คือต้องลด demand ด้วยและลด supply ด้วยครับ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงคนเที่ยวเป็นกับคุณดอนณนครค่ะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยสายกินสายเที่ยวสายเดินทางห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ เพราะว่าคุณดอนจะพาเราไปเช็คอินในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยที่ตัวคุณเองไม่ควรพลาด วันนี้พาไปที่ไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นกับคุณดอนณนครค่ะ
เป็นร้านเกาเหลาเนื้อหม้อไฟที่ขึ้นชื่อโดดเด่นในย่านคลองเตยครับ และก็เปิดให้บริการมากว่า ห้าสิบ ปี ใครผ่านไปผ่านมาในย่านนี้ ต้องแวะชิมสักครั้ง รับรองจะติดใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคนหลังข่าวทุกท่านนะครับวันนี้คนเที่ยวเป็นครับพาทุกท่านนะครับมาทานของอร่อยกันในย่านคลองเตยครับที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟเจ้าโด่งดังมากว่า ห้าสิบ ปีครับที่นี่คือเฮ้งชุนเสงครับ เป็นร้านที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของผู้คนในย่านนี้และบุคคลในทั่วไปครับแล้วก็ดังมากด้วย หน้าตาของอาหารที่นี่จะเป็นอย่างไรครับกับก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟที่น่าสนใจแล้วก็เนื้อตุ๋นแบบเดือดพลั่กๆเลยนะฮะไปดูกันครับ
ร้านเฮ่งชุนเสงแห่งนี้เปิดให้บริการมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปีนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วยาวนานมามากกว่านั้นตั้งแต่มีการเริ่มต้นของตระกูลนี้ที่คิดค้นสูตรเด็ดในการทำเนื้อตุ๋นที่รสชาติดี เป็นร้านขาประจำในย่านคลองเตยกรุงเทพมหานครของเรา หลายคนอาจจะได้เคยสัมผัสบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้มาลองลิ้มรสก็มาดูกันเลยครับว่าร้านนี้เขามีดีอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัตถุดิบและการรักษามาตรฐานของร้านถึงได้อยู่ยาวนานมาขนาดนี้
นี่แหละครับหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟนะครับที่ร้านเฮงจุนเสงท่าเรือครับดังมากครับร้านนี้แล้วเขาบอกว่าถ้ามาช้านะฮะของอาจจะหมดได้แต่ถ้ามาเร็วเนี่ยต้องรอคิวด้วยนะครับถือว่าคนแน่นมากแล้วก็เป็นที่นิยมอย่างมากในคลองเตยย่านนี้เขารู้จักกันหมดครับแล้วก็โด่งดังมาหลายสิบปีด้วยกันนี่ดูฮะดูแค่หม้อไฟครับเดือดอย่างนี้เลยครับแล้วก็เป็นเนื้อตุ๋นนะฮะเนื้อตุ๋นคุณภาพดีครับ ลูกชิ้นเนื้อตุ๋นนี่แน่นมากครับเอ็นก็มีนะลูกชิ้นเอ็นนะครับแล้วก็ ส่วนใครชอบแบบสดๆหน่อยเนื้อน่องลายเนื้อน่องลายโอ้โหหน้าตาดีไหมฮะ นี่นี่ก็เนื้อสดนะครับ หรือใครจะทานกับบะหมี่ครับก็จะมีให้ทุกอย่างครบเลยฮะสูตรเด็ดคือการทำเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตุ๋นเนื้อเนี่ยตุ๋นกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ของต่างๆสดใหม่ทุกวันครับก็เลยเป็นที่นิยมอย่างมากหน้าตาดีครับถ้าเกิดว่าใครชอบแนวเนื้อเนี่ยฮะต้องถูกใจครับสายเนื้อต้องถูกใจ ตอนนี้เราอยู่กับตำนานของร้านเฮงชุนเสงนะครับหม่าม้าหรือว่าคุณแม่ประยูนสวัสดีครับแม่ประยูนครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับต้นตอความอร่อยที่กว่าคุณแม่เจ็ดสิบปีได้ไหม
อ่าถ้าถ้าหมาม้าก็ เกินแล้วแหละ
ม้าต้องมีเคล็ดลับที่ดีมากๆเพราะว่าผูกใจคนทานมาได้กว่าตั้งหลายสิบปีเนี่ยม้าบอกเคล็ดลับหน่อยน้ำซุปเนื้อหรืออะไรบอกหน่อยมันคืออะไร
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่กลิ่นเครื่องยาไม่แรงไม่มีกลิ่นคาวถูกแล้วก็อร่อยทำให้ลูกค้าติดใจ
อืม เห็นบอกว่าปีแล้วผมได้ข่าวว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของฝั่งจีนก็มาถ่ายปุ๊บเขาพากันมากินตามโซเชียลอีกเลย
มานี่ไงนี่ไงใช่หมดเลย
ใช่ไหม แล้วลูกค้าแน่นทุกวันนะครับแล้วแน่นมาก
<laughs> ทุกวันทุกวันเมื่อวานนี้โอ้โหต่างชาติแบบเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
ปกติมาเปิดกี่โมงครับร้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดโมงเกือบครึ่งอ่ะ
เจ็ดโมงครึ่ง
อืมเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้าวันวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนะขัตฤกษ์ก็ถึงสี่โมงเย็น
อืม
แต่ถ้าวันธรรมดาก็ถึงสองทุ่มครึ่ง
ครับผมมีวันหยุดไหมฮะ
มีหยุดจันทร์เว้นจันทร์
หยุดจันทร์เว้นจันทร์นะครับใครมาทานขอบคุณแม่ประยูนมากนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกความอร่อยที่น่าจะถูกปากสำหรับคอก๋วยเตี๋ยวหรือว่าคอเนื้อตุ๋นนะครับคุณผู้ชมที่ร้านเฮ่งชุนเสงคลองเตยนะครับมาไม่ยากครับวันนี้คนที่เป็นลาไปก่อนครับแล้วครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในหลากหลายประเด็นทีเดียว จะมีทั้งเทรนด์ของประเทศไทยและเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้ววันนี้จะพาไปติดตามเรื่องอะไรนั้น ตามไปพร้อมๆกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เตรียมจัดสรรเงินกู้ยืมครั้งที่สองสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน แปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท จากกรอบวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เงินกู้ในรอบนี้จะครอบคลุมค่าเล่าเรียน ค่าครองชีพ และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้งรายเก่าและรายใหม่ ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ของกยศ. โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้กู้ได้เรียนต่อเนื่อง ไม่ต้องหยุดเรียนกลางคัน นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่รอบสถานศึกษา เมื่อผู้กู้ได้นำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันขณะที่สถานศึกษาก็สามารถนำเงินค่าเล่าเรียนไปจ้างบุคลากรและจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน ซึ่งจะช่วยสร้างการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในระดับชุมชน ขณะที่กยศ.ยังขยายระยะเวลาเปิดระบบให้กู้ยืมสำหรับนักเรียนและสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อไม่ให้ผู้เรียนต้องหลุดจากระบบการศึกษา นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานมอบรางวัล อย. Quality Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ประกอบการและผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นรวม หนึ่งร้อยหกสิบสอง รางวัล เพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยและมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค ในปีนี้มีการเพิ่มรางวัลพิเศษสำหรับผู้ประกอบการที่ร่วมส่งเสริมนโยบายลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี โดยเน้นการลดน้ำตาล ไขมันและโซเดียมในอาหาร ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังที่สำคัญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า รางวัลดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจสุขภาพ และสนับสนุนให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลาง Medical and Wellness Hub ของโลก พร้อมตั้งเป้าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หกจุดเก้า แสนล้านบาท ขณะเดียวกัน อย.ยังส่งเสริมการส่งออกผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากล กรมการแพทย์โดยสถาบันโรคทรวงอกเผยความก้าวหน้าทางการแพทย์ การผ่าตัดลิ้นหัวใจไมทรัลแบบแผลเล็ก ทางเลือกใหม่ในการรักษาโรคลิ้นหัวใจ ที่ช่วยลดความเจ็บปวด เสียเลือดน้อยลง แผลเล็กไม่ต้องตัดกระดูกกลางหน้าอก ฟื้นตัวเร็วและกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อผู้ป่วยหัวใจ นายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์รองอธิบดีกรมการแพทย์ระบุว่าการผ่าตัดโรคลิ้นหัวใจแบบแผลเล็กเป็นนวัตกรรมการผ่าตัดผ่านกล้องที่ทันสมัย ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าอกเหมือนการผ่าตัดแบบเดิม ทำให้แผลมีขนาดเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวเร็ว อย่างไรก็ตามวิธีนี้จะพิจารณาใช้เฉพาะผู้ป่วยที่เหมาะสม โดยแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจจะเป็นผู้วินิจฉัยตามรายกรณี การผ่าตัดด้วยวิธีนี้สามารถใช้ได้กับการซ่อมหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจไมทรัลผ่านแผลผ่าตัดขนาด สามถึงสี่ เซนติเมตร บริเวณใต้ราวนมด้านขวา พร้อมแผลขนาดเล็กสำหรับสอดกล้อง สาม มิติ เพื่อช่วยในการมองเห็นอุปกรณ์ผ่าตัดที่มีขนาดเล็กและทันสมัยมากขึ้น ช่วยให้ศัลยแพทย์มองเห็นชัดเจนขึ้น ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน รวมถึงใช้เลือดน้อยลงในระหว่างการผ่าตัดสำหรับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนั้น เตรียมเหมือนการผ่าตัดแบบปกติ โดยผู้ป่วยจะได้รับการตรวจคลื่นเสียงหัวใจ และอาจตรวจสวนหัวใจ หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพื่อประเมินหลอดเลือดก่อนผ่าตัด โดยหลังผ่าตัดผู้ป่วยจะพักฟื้นในหอผู้ป่วยวิกฤตประมาณ หนึ่ง วัน และจะย้ายไปหอผู้ป่วยทั่วไปในโรงพยาบาลต่ออีก สามถึงห้า วัน หลังจากผ่าตัดก่อนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นแพทย์จะติดตามผลภายใน สอง สัปดาห์ พร้อมแนะนำการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วและลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อน สำหรับข้อดีของการผ่าตัดแบบแผลเล็กที่เห็นได้ชัดคือ ผู้ป่วยเจ็บน้อยไม่มีแผลตรงกลางหน้าอกให้กังวล ฟื้นตัวเร็วและสามารถกลับไปใช้ชีวิต หรือทำงานได้เร็วกว่าเดิมทั้งยังมีความปลอดภัยเทียบเท่ากับการผ่าตัดแบบปกติ จึงเห็นได้ว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาไม่ใช่แค่รักษาโรค แต่ช่วยคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ผู้ป่วย นายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานประชุมซักซ้อมการเตรียมความพร้อมจัดนิทรรศการกระทรวงมหาดไทยภายในงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยปีนี้กระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน ภายใต้แนวคิด Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า นำเสนอภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี นิทรรศการของกระทรวงมหาดไทยจะแบ่งออกเป็น ห้า กิจกรรมหลักได้แก่ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ มหาดไทยปันสุข การถ่ายทอดองค์ความรู้ การเรียนรู้ผ่านวีดิทัศน์ และการนำเสนอเวทีกลาง นอกจากนี้กรมและรัฐวิสาหกิจในสังกัด สิบสอง แห่งยังจะนำเสนอผลงานเด่นในภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่สอดคล้องกับ เอส ดี จี เช่น การสมรสเท่าเทียม การให้สัญชาติกลุ่มชาติพันธุ์ ผ้าไทยใส่ให้สนุก บ้านประหยัดพลังงาน เซลล์บอร์ดแคสต์ ระบบเตือนภัย โดยการจัดงานปีนี้มุ่งเน้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดปฏิบัติการฟื้นฟูพื้นที่หลังประสบอุทกภัย พร้อมปล่อยคาราวานทำความสะอาดเมือง บริเวณวัดภูมินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยได้รับความร่วมมือจากจังหวัดน่าน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร และเครือข่ายจิตอาสา ทั้งนี้กระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องจักรและรถกว่า สี่สิบ คัน เช่น รถไถ รถตัก รถบรรทุก และรถฉีดน้ำ เพื่อลุยขุดลอกคูคลอง ซ่อมแซมระบบส่งน้ำ และอาคารชลประทานที่เสียหาย พร้อมระดมแรงงาน เครื่องมือ และเวชภัณฑ์ ช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยนายอรรถกรระบุว่าแม้น้ำจะลดลง แต่การฟื้นฟูต้องทำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคการเกษตร ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเบื้องต้นพบว่ามีเกษตรกรได้รับผลกระทบกว่า ห้าหมื่น ราย พื้นที่เสียหายกว่า สองหมื่นสี่พัน ไร่ ทั้งข้าว พืชไร่ และบ่อปลา ขณะที่ปศุสัตว์ได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งจุดหก ล้านตัว โดยอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อเยียวยาตามระเบียบ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ข้อมูลข่าวสารสาระที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสังคมของเราน่าอยู่ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ